งนะครับสองแสน เอาละครับคงไม่มีมีใครอีกไหมครับ มีใครอยากจะสู้ไหมครับ พิเศษนะครับ ขึ้นมารับบนเวทีจากมือพี่แอดเลยพร้อมกับถ่ายรูปด้วยนะครับสำหรับคนที่ประมูลได้นะครับ เอาละครับตอนนี้อยู่ที่สองแสนนะครับ สองแสนนับ หนึ่ง สองแสนนับ สอง ทางนู้นว่าไงครับ
สอง สองแสนห้า
สองแสนห้า
ครับผม
เอาแล้วครับพี่ มีแรงกว่ามีแรงกว่าครับสองแสนห้าแล้วสาม
ครับผม นับเลย
สามแสนนะครับ พี่หมวกแดงไม่ยอมครับสามแสนครับ เอาละครับพี่หมวกแดงเขาไม่ยอมนะครับสามแสนนะครับข้างบนว่าไงครับ สามแสนนับ หนึ่ง เอาข้างหลังไม่ยอมเหรอครับ สี่แสน โอ้ เอาละครับ พี่เสื้อดำยกมือไว้นะครับสี่แสนนะครับยืนขึ้นครับ ตอนนี้ท่านเป็นพระเอกอยู่นะครับ เอาละครับ พี่ที่เปิดแฟลชโทรศัพท์นะครับตอนนั้นอยู่ที่สี่แสนนะครับ ผมมีปิ๊กเพิ่มให้อีก อ่ะ ข้างหน้าห้าแสน พี่หมวกแดงเหรอครับ เอาแล้วครับห้าแสน พร้อมปิ๊กสี่สิบปีของคาราบาวซึ่งไม่มีจำหน่ายด้วยนะครับหนึ่งอัน ด้านบนสุดนู้นนะครับ ห้าแสนห้านะครับ อภิสดามหกแสน เอาละครับหกแสนนะครับอยู่ที่พี่เสื้อดำนะครับ หกแสนนับหนึ่งอ่ะพี่พี่พี่หมวกแดงบอกว่ายอมแล้วยอมแล้วนะครับโอเค หกแสนนับสอง หกแสนนับ สาม เชิญพี่มาด้านข้างเวทีเลยนะครับ
กีตาร์หกแสน